สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ปู่ผ่องได้วิวชมวิว สุดสวยแล้วนะ ชมองค์ปู่แบบใกล้มากเลยนะฮะ ไกลที่สุดเลยนะฮะนะ ตอนนี้ป้าแตนก็มาแล้ว เอฟ ซี นะฮะ ไปดูป้าแตนกันปะพอพื้นครับไป ป้ามานะครับ เอฟ ซี ครับก็ตอนนี้นะฮะขับรถไปกับพ่อฟื้นเด้อนะครับนะก็มี ได้รับมอบหมายนะฮะมาจาก ป้าแตนนะฮะแล้วก็ลุงจิมมี่นะฮะให้ไปซื้อเบเกอร์นะฮะ ชุดคัตเอาท์นะหกสิบวัตต์นะหนึ่งชุดนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อที่กุดเรือคำนะฮะมีร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าน่าจะเป็นร้านพัดลมที่ผมไปซื้อแน่เลยนะฮะ น่าจะเป็นร้านนั่นแหละนะฮะ ก็อยู่ไม่ไกลครับ
เออเออเอออยู่นั่นแหละร้านพัดลมนั่นแหละ
เออร้านพัดลมที่ผมไปซื้อแน่เลยมันเป็นชุดอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อนมี นะฮะ ก็ สรุปก็คือซื้อของมายังไม่ครบนะเพราะว่าทีม ทีมอันเอาลงบ่พอ
ก็ดึง
อ๋อ พอแน่นเนาะ
เอง
เออยังบ่ยังบ่ได้เนาะ
โอเค
นะ ก็นี่นะครับออกไปซื้อของนะ ก็ ตัวติดตั้งพวกนี้นะ คือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่า สมัยนี้ ช่างไฟฟ้าเขาจะไม่ซื้อของมาให้เรานะคือเขาจะ ให้เจ้าของบ้านนะซื้อเองเพราะว่า ในส่วนเนี้ยเจ้าของบ้านจะได้รู้ราคาจริงนะครับว่าเออ ราคาของมาเท่าไหร่เท่าไหร่คุณอยากได้เกรดไหนดีแค่ไหนซื้อมาเลยนะซื้อมาเองอยากได้แบบไหนสายแบบไหนซื้อมาตามที่เขาต้องการเขาจะบอกว่า พี่สิใช้ไฟจากวัตต์ใช้เท่าไหร่เบเกอร์มันต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็คือเจ้าของบ้านนะไปซื้อมาเตรียมไว้ส่วนช่างเขามีหน้าที่แค่มาติดตั้งให้เขาก็จะรับเงินในเฉพาะส่วนที่เป็นค่าแรงเขานะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ช่างส่วนใหญ่เขาทำ โดยเฉพาะไอ้พวกรับเหมาก็เหมือนกันนะเพราะว่าการที่จะไปซื้อของมาเองเนี่ยบางทีของมันขึ้นขึ้นลงลงครับนะ เพื่อนผมนะก็เล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดเราไปลดค่าแรง แต่พอของไปซื้อของแล้วของมันราคาเพิ่มขึ้นเนี่ย เขาก็เสียนะครับเขาก็เสีย ในส่วนนี้นะครับส่วนต่างไปเยอะฉะนั้นการทำงานของทีมช่างไม่ว่าจะเป็นช่างอะไรก็แล้วแต่ที่เขามารับเหมาก่อสร้างสร้างบ้านต่อเติมบ้าน ภาระในส่วนนี้เจ้าของบ้านจะต้องดูแลเองนะนะเอาตามเกรดที่อยากได้เลยนะอยากได้ของดีก็ซื้อมาอยากได้ของธรรมดาก็ซื้อมานะฮะอันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะ เอฟ ซี นะว่าจะได้ตัวไหนมาเนาะ ผมก็มีความรู้นิดหน่อยจากที่ผมเคย ติดตั้งนะผมเคยจ้างน้องชายนะไปช่วยเดินสายไฟนะฮะสามเสานะเสาสามต้นนะก็ อุปกรณ์ทุกอย่างผมซื้อเองหมดนะหมดเป็นหลายหมื่นอยู่นะฮะส่วนค่าแรงก็ ให้น้องไปตอนนั้นให้ไปสามพันนะอันนั้นคือคนรู้จักกันนะก็เลย ให้เป็นค่าน้ำหมองน้ำมันไปพันหนึ่งนะ ที่จริงค่าแรงแค่สองพันแต่ว่าน้ำใจให้เป็นค่าน้ำมันเพราะว่าตอนนั้นทำสวนอยู่ที่มุกนะฮะแต่ตอนนี้ก็นั่นแหละครับก็เลยมีประสบการณ์นิดๆหน่อยๆว่ามันต้องซื้ออะไรบ้างนะครับนะแต่ไม่ได้เก่งหรอกนะไม่ไม่ได้เป็นช่างไฟรับจ้างนะครับ นะก็เดินทางกันนะฮะ ก็อย่าลืมฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะฝาก กดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้พอฟื้นเด้อด้วยนะครับเพิ่นเดินทางสองรอบแล้วนะครับเนี่ยรอบรอบหนึ่งก็ออกไปซื้อน็อตนะฮะรอบที่สองก็พาอดิศรมาซื้อเนี่ยแหละครับเบเกอร์นะ เอฟ ซี นะผมผมมองแล้วว่า <laughs> ไม่รู้จะมีรอบที่สามอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าของน่ะ สำคัญที่สุดก็คือต้องเอาช่างมา อยากได้อะไร นะครับเพื่อนจะต้องจดแล้วก็ออกมาซื้อรอบเดียวเลยว่าแต่ละจุดต้องใช้อะไรบ้างซึ่งเรา จะยังมองภาพไม่ออกเพราะว่า มันเป็นงานงานของเขานะเป็นงานเทคนิคนะครับซึ่งเราไม่รู้รายละเอียดมากเรารู้แค่ผิวเผินฉะนั้นเราเราไม่รู้ว่าตัวไหนจะพอใช้ไม่พอใช้นะครับเวลาซื้อของบางทีก็เลย ของบางอย่างต้องซื้อเผื่อแต่ของบางอย่างซื้อเผื่อไม่ได้เพราะราคามันแพงเหมือนกับไอตัวเบเกอร์เนี่ยอันนี้ซื้อเผื่อไม่ได้แน่นอน <laughs> ไม่มีใครซื้อมาสองอันแน่นอนเพราะว่าราคาก็ เกือบพันเลยแหละนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเบเกอร์ นะ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณสี่แยกกุดเรือคำนะฮะ นี่ก็ต้องตรงไปก่อนหรือให้ ให้เพื่อนไปก่อน เราก็ต้องดูสัญญาณไฟนะแต่มันไม่มีนะฉะนั้นเป็นสัญญาณวัดใจ
ทางขวาไป
เออ
ไม่ยากพวกเราเราไปซ้ายได้
ครับผม นี่ร้านก็จะอยู่ตรงนี้ครับ
เออนี่แหละ
ที่ที่ผมมาซื้อพัดลมนั่นแหละ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะลองต่อแกดูนะ <laughs> มาซื้อของกับแกบ่อยอยู่นะ พัดลมสองตัวมาซื้อกับเจ๊คนนี้นะนะแต่ว่า อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไม่ถ่ายนะเจ๊ไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่นะเคยแซวแซวแกอยู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี อดิศรกับพอฟื้นเดอร์นะครับก็มาแล้วนะกลับมาแล้วนะฮะ เรามาพร้อมกับอุปกรณ์นะฮะ นี่ครับกล่องเบเกอร์ผมจัดอย่างดีมาเลยนะครับ สามารถ ต่อพ่วงได้นะครับจำ ตอนนี้ทีมช่างก็ ลุยงานกันเต็มที่นะฮะ ผ่านบ่ครับช่าง
มีจักลูกนะครับ เบิ่งดูนะมันมีจักลูกอยู่
ผ่านไหม
ลูกลูกน้อยมีจักลูก
ห้ามั้ง
แกะแกะแกะเบิ่ง มันจักวัดล่ะ
อืม
ลูกใหญ่มันน่ะ
อืม ใส่สายดำได้เลย พร้อมพุกมานะครับ
คอนเทนเนอร์เลยบอก ผ่านลุง
อืมเอาเอาคอน sumer ให้เลย เอาอย่างดีให้นะครับ
เอาอย่างนี้เลย
อืม
นี่ละ
มีจักลูก
เดี๋ยวนะ
นับ อืม
อ่า
บ่ถึงสิบนะ
จักจักแอมจัก
ประมาณห้านี่ล่ะ มีเบเกอร์ใหญ่ตัวนึง มีตัวนึง
ลูกใหญ่มันน่ะแม่ลูกสุดท้ายพี่พี่ลูกซ้ายมือพี่
อ่า
เออ ลูกใหญ่มันน่ะ
ไหนอ่านมาดูเลย
จักแอมน่ะ มันเขียนบอก
ดู
โอ้ตัวหนังสือน้อยไปอ่านบ่ได้
สามสิบบ่
ไป
อ่านบ่ได้
มึงจะ ตาเลื่อมระบาดเนี่ย หลายตา
อืม ก็เนี่ยครับ
ตัวนี้ลูกง่ายอยู่ ตัวนี้ลูกง่ายอยู่ด้วย ตัวอยืนห้องแล้วคนนั้นน่ะ ตัวน้อยกว่านี้
อืม
ห้องห้องลุงอย่างนั้นนะ
ต้นลงลุงจิม
เออตัวนั้นของเรานั่นเราไปเบิ่งของเราตัวน้อยกว่านี้
อืม อืม
บ่เป็นหยังดอกอันห้องเดียวอะ
อืม
เออตัวนี้มันห้องใหญ่ใส่ห้องครัวนี่พอดีได้อยู่
แม่นนั่นแหละเอาผมเอามาไว้ใส่ห้องครัวนั่นแหละ
ได้อยู่ครับ ปลั๊กไฟมาไหม้สุดผมแล้วบอก
อ่า
บอกบอก
บอกลุงจิมเลยว่าเอาอย่างเพิ่ม
ปลั๊กไฟนะครับ
นี่
โอ้เอาแต่อันนี้มาบอกครับ
แม่นเอาแต่อันนี้แล้ว
ปลั๊กไฟครับวันนั้น
เจ้าต้องจดมาเลยแล้ว
เอาจังซี่
อันนั้น
ข้อยสิบอกเจ้าย่างไปเบิ่งว่าเพิ่นสิติดปลั๊กบ่อนใด
เออ เออแม่น
สวิตช์ไฟบ่อนใดหลอดไฟอยู่ไส
ห้องเดียวกัน
สิเอา
ห้องเดียวกัน
สิเอา
บ่บ่เพิ่นสิติดปลั๊กไฟอยู่ไส
บ่บ่ เออที่
ไอ้พวกปลั๊กไฟที่เฮาเฮ็ด
แม่น
ไปยืนไปถาม
ทีมสร้างต้องถามเราว่าจะเอาปลั๊กเสียบจักตัวหมองใดแน่สิเสียบสีหม้อหุงคอกหม้อหุงข้าว
ครับครับ แม่น แม่นแม่น
สวิตช์ไฟเอาจักตัวหลอดไฟเอาจักตัวซุมเจ้าต้องจดให้มันเซ็ตเซ็ต
แล้วก็ไอ้สายไฟ
เออ สายไฟเดินข้างในบ้าน
ครับสาย สองจุดห้า กับสาย สองจุดหนึ่ง
เล่นสะเล่นท่อให้เราโลดมันบ่ต้องเดินกิฟเด้อ <laughs> มันเลิกสมัยเดินกิฟแล้ว
เอาล้างก็ได้
รางระบบรางเลย ท่อเหลืองนะครับ อ่าสมัยนี้เขาเล่นท่อสีเหลืองนะครับ พี วี ซี สีขาวเหลืองนะอ่า อ่าเขาหมักสีขาวก็เอาสีขาวหมักสีเหลืองก็เอาสีเหลืองนะครับ เออ
มันมีสองอย่างแค่นั้นล่ะ
มันมีสองอย่าง <laughs> นะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยฮะนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ